สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการตั้งค่าหมายเลข ไอ พี ใน Windows สิบเอ็ด นะครับว่ามันเข้าไปตั้งค่าได้ยังไงนะครับ การส่วนใหญ่แล้วนะครับ ไอ พี ที่ได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ มันจะเป็น ไอ พี แบบ auto มานะครับ เป็นอัตโนมัติมาเลย ก็คือเราไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็คือตอนเน็ตปุ๊บมันจะได้ ไอ พี อัตโนมัติมานะครับ เดี๋ยวจะเอา network ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสมมุติว่าเป็นเครื่องที่ไม่มี network ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลอง ติ๊กออกนะครับ วิธีการเอา network ขึ้นมาก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก Personalize นะครับ จากนั้นกดที่คำว่า Theme นะครับ Theme เห็นไหมครับ Theme จากนั้นก็ Desktop Icon Setting ตัวนี้ครับ กดขึ้นมานะครับปึ้งเข้ามา อ่า มันจะมีให้เลือกเยอะแยะเลย ถ้าของใครไม่ติ๊กไว้แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมย่อลง ถ้าของใครไม่ติ๊กไว้นะครับ มันจะไม่มี network นะครับ ที่ผมจะทำให้ดูก็คือผมต้องการเอา network ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะงงว่ามันมาได้ยังไงเนาะ ก็เข้าตามนี้แล้วก็กด network นะครับ ติ๊กไว้แล้วก็โอเค มันจะได้ network ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นเครือข่ายนั่นเอง ต่อไปเป็นการตั้งค่า ไอ พี นะครับ เมื่อได้ network ขึ้นมาแล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก Property ครับ Windows สิบ ก็ทำเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเมนูมันจะไม่ไม่เหมือนกันบางอย่างนะครับ เมื่อเปิดมาตรงนี้แล้ว สมมติว่าตอนนี้ผมเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่ จากนั้นครับผมจะดูหมายเลข ไอ พี นะครับ ที่ผมเชื่อมต่ออยู่คืออะไรนะ อย่างเช่น ผมจะดู ไอ พี ของ Wi-Fi ตัวนี้ผมเชื่อมอยู่นะนะครับ ก็ไปที่ Change Adapter Setting ครับ Change Adapter Setting ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเซต Wi-Fi ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าท่านเสียบสายแลนนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ทำคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวจะเอาเอา Wi-Fi ให้ดูก่อนนะครับ คลิกขวาที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เลือก Status นะครับ ปึ๊บเข้าไป จากนั้นกดที่ Detail ครับ ครับ เราจะเจอเลข ไอ พี เห็นไหม สิบจุดหนึ่งเก้าแปดจุดหนึ่งห้าจุดสองศูนย์สาม นี่คือหมายเลข ไอ พี เครื่องนี้นะครับ ที่ผมเชื่อมต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Copy ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ไว้ ไอ พี นี้ได้มาจากผู้ให้บริการนะครับ สมมุติว่ากรณีที่ที่ผมตั้งตัวนี้คือบางคนจะงงว่าถ้าผมตั้ง ไอ พี มาแล้วนะครับ เมื่อมันได้ ไอ พี auto มาแล้ว แล้วเราจะตั้ง ไอ พี ไปเพื่ออะไรนะครับ บางทีนะครับ ไอ พี ที่ได้มามันอาจจะเข้าเน็ตไม่ได้นะครับ แล้วก็ลองตั้งเป็นหมายเลขอื่นนะครับ สองศูนย์สาม ไม่ได้นี่ก็เป็น สองศูนย์ห้า สองศูนย์หก นะครับ ก็ลองแก้ดูนะครับ บางทีเราอาจจะมีหลายเครื่องก็ตั้งเป็นเครื่องนี้ สองศูนย์สาม เครื่องนั้นของ ศูนย์สี่ เครื่องนี้ สองศูนย์ห้า นะครับ ที่จริงมัน auto อยู่ แต่ครับจะมีบางโอกาสที่มันจำเป็นต้องตั้งเองนะครับ เดี๋ยวก็เรียนรู้ไว้นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ตัวนี้คือหมายเลข ไอ พี นะครับ ไอ พี วี สี่ address ก็คือหมายเลข ไอ พี ของเครื่องเราครับ คือ สิบ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งห้า จุดสองศูนย์สาม เพราะฉะนั้นท่านก็ไปดูว่าหมายเลขเครือข่ายของท่านนะครับ ที่ได้มานะมันคืออะไรนะครับ ก็คือดูในเครื่องอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆก็ได้นะครับ มันหมายเลขอะไรนะครับ แล้วก็เครื่องเราก็ถ้ามันไม่ได้ ไอ พี มานะครับ ที่ทำแบบนี้ก็คือกรณีที่เสียบเครื่องเข้ากับที่ทำงาน เชื่อม Wi-Fi เข้ากับที่ทำงานทุกเครื่องนะครับ ได้ Wi-Fi ได้ได้หมายเลข ไอ พี มาหมดเลย แต่ว่าเครื่องเราเครื่องเดียวไม่ได้นะครับ มันก็จำเป็นต้องตั้งเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้นะครับ เข้าไปดู ไอ พี เครื่องของเพื่อนตามวิธีที่ผมพาพาทำเนาะ นะครับ ก็ดูให้ดีมี สาม อย่าง สี่ อย่างครับ ก็คือ ไอ พี แล้วก็ Subnet Mask นะครับ Subnet Mask แล้วก็ Default Gateway ครับ แล้วก็ ดี เอช ซี พี นะครับ ก็ดูไว้นะครับว่าของเครื่องที่ที่เข้าเน็ตได้ปกตินั่นคืออะไรนะครับ เมื่อเข้าได้แล้วครับทำไงวิธีการตั้งครับ วิธีการตั้งง่ายๆเลย คลิกขวาเลือก Property ครับ เลือก Property แบบนี้นะครับ จากนั้นครับมาที่ตรงนี้ครับ ไอ พี วี สี่ นะครับ ไอ พี วี สี่ ที่อยู่ตามท้ายนะครับ Internet Protocol เวอร์ชันสี่ นี่ครับ คลิกแล้วก็กด Property ขึ้นมาครับ มันจะเป็นการตั้งเองนะครับ Use follow following ไอ พี address ครับ ที่ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ใส่เลขพวกนี้เข้าไปเลยครับ สิบจุดหนึ่งเก้าแปดจุดหนึ่งห้าจุดสองศูนย์สาม ครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับที่ที่ปล่อยมา นี่นะครับ ตัวอย่างนะคือ สิบจุดหนึ่งเก้าแปดจุดหนึ่งห้าจุดสองศูนย์สาม ครับ ผมจะลองเป็น สองศูนย์สอง ดู คือมันได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเครื่องของท่านนะครับ ได้ ไอ พี หมายเลข สองศูนย์สาม มา แต่มันเข้าเน็ตไม่ได้ ก็ลองไปเปลี่ยนเป็นเป็นอันเดิมทุกอย่าง แต่ว่ายกเว้นเลขข้างหลังครับ ก็เป็นจุดสองศูนย์สองจุดหนึ่งห้าจุดสี่หกอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เปลี่ยนเอานะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการแก้กรณีที่เครื่องในที่ทำงานนะครับ เครื่องอื่นเข้าเน็ตได้หมด ยกเว้นเครื่องตัวเองนะครับ ก็คือเป็นที่ ไอ พี ลอง set set ดูนะครับ ต่อไปก็ subnet mask ครับ ก็เป็น สองห้าห้า สองห้าห้า สองสี่ศูนย์ นะครับ นะครับ สองห้าห้า สองห้าห้า สองสี่ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ default gateway ครับ default gateway ตอนที่เราเราดู ไอ พี ตอนนั้น default gateway คือ สิบจุดหนึ่งเก้าแปดจุดศูนย์จุดเก้าหนึ่ง สิบ หนึ่งเก้าแปดจุดศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ส่วนข้างล่างครับ ดี เอ็น เอส server หรือว่า ดี เอช ซี พี server ก็ใส่ตามเลย ตามนี้แหละ สิบ หนึ่งเก้าแปดจุดศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ต้องดูต้องดูตัวนั้นนะครับ ตัวที่ผมพาเข้าไปทำดูทีแรกๆนะ ตรง detail นะนะครับ ว่าเป็นเลขอะไรจำไว้นะครับบางคนจะงงว่าเลขนี้ได้มายังไงนะครับ ก็คือเป็นเลขที่ได้มาตอนตามสายแลนตามอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ครับ มันจะปล่อยมาเองนะครับ Wi-Fi มันเข้าได้ เครื่องอื่นเข้าได้นะครับ เครื่องตัวเองเข้าไม่ได้ก็ไปดูเครื่องอื่นก่อนนะครับ ว่ามันได้หมายเลขอะไรมาเนาะ แล้วก็สำคัญคือทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดนะนะครับ ทุกอย่างเปรียบเหมือนกันหมดเลยในวงแลนนั้นนะครับ แต่จะแตกต่างกันแค่หมายเลขข้างหลังตรงนี้นะครับ สองศูนย์สอง หนึ่งห้าสี่หก อะไรก็ว่าไปนะครับโอเค เมื่อเสร็จแล้วผมจะลองโอเคดู โอเค เอาไม่ยอมท่านไม่ยอมก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ยอมก็ไม่ต้องใส่นะ ใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็โอเคเลยนะครับ โคลดนะครับ ได้หรือยัง เหมือนจะหลุดไปเลย ดูนะ ดูนะ ผมจะเข้าเน็ตให้ดูนะทีนี้ ผมได้ ไอ พี เลขใหม่มานะครับ ตัวนี้ผม Fix ไอ พี อยู่นะ ผมจะเข้าเว็บกระปุกดู นี่ครับ มันก็จะให้ล็อกอินใหม่ ตัวนี้คือเน็ตโรงเรียนนะครับ เน็ตโรงเรียน เพราะว่ามันต้องล็อกอินก่อน ก็คือผมได้ IP ใหม่ก็ต้องล็อกอินใหม่นะครับ นี่คือใช้เน็ตได้ โดยที่ IP จะเป็นเลขที่ผมตั้งนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก status ดูนะนะครับ บางคนถามว่าผมเอาเลขชุดนั้นมาจากไหน ก็คือมาจากตรง detail ตรงนี้ เห็นไหม สิบจุดหนึ่งกับแปดจุดหนึ่งห้าจุดสองศูนย์สองครับ สองห้าห้าสองสี่ศูนย์ ก็คือเลขที่ผมตั้งนั่นเองนะครับ เห็นไหม ดี เอ็น เอส นะครับ ก็คือตามตามที่ผมเข้าพาเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็จดไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก็คือไปดูเครื่องคนอื่นนะครับ เครื่องคนอื่นที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันว่ามันได้เลขอะไรตรงนี้บ้างนะครับ ที่เป็นไอ auto แล้วมันมันเข้าเน็ตได้นั่นแหละ แต่เครื่องเราเข้าไม่ได้ก็เลยต้องมาทำแบบนี้ตั้งเองนะครับ ส่วนการตั้งของอินเทอร์เน็ตสายแลนนะครับทำเหมือนกันครับ คลิกขวานะครับ เลือก property ครับ จากนั้นนะครับก็ Internet Protocol วี สี่ นะครับ ไอ พี วี สี่ เนี่ยแล้วก็เลือก property ครับ จากนั้น use นี่ครับ use following IP ก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยนะครับนะเหมือนกันเลยนะครับ แต่วิธีการดูหมายเลข IP ของการดู IP ของของอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตสายแลนของสายแลนก็เหมือนกันครับ วิธีการดูนะครับ ตัวนี้มี status ใช่ไหม ถ้ามันเชื่อมต่อได้ครับ คลิกขวามันจะมี status ให้เรา ตอนนี้มันมันเป็นสีเทาก็คือมันใช้ไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้เสียบสายแลนครับ ผมต่อ Wi-Fi อยู่ ถ้าผมต่อ Wi-Fi ไอ้ถ้าผมเสียบสายแลนเมื่อไหร่ครับ ผมจะสามารถมาดูที่ status ได้ ก็ไปดูหมายเลข IP ได้นะครับ จากนั้นผมก็มาตั้งตรง property แล้วก็ ไอ พี วี สี่ เหมือนเพื่อนนี่แหละนะครับ ผมก็มาตั้งได้ตามนี้เลยนะครับ นี่คือการตั้งค่า IP ครับ Windows สิบเอ็ด หรือ Windows สิบ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าคนที่ใช้ทั่วไปแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งนะ ก็คือต่อ Wi-Fi แล้วมันก็ได้เลย ไม่ต้องมาสนใจพวกนี้นะครับ แต่เครื่องบางเครื่องมันไม่ยอมนะครับอ่าอีกอันนึงก็คือประโยชน์ของมันนะครับ ข้อดีของการ fix IP ไว้แบบนี้นะครับ ข้อดีของการ fix IP ไว้ก็คือปกติแล้ว IP มันจะได้มาอัตโนมัติใช่ไหมนะครับ เรา detail ดูมันจะได้มาอัตโนมัตินะครับ IP เป็น สิบ หนึ่ง เก้า แปดจุดหนึ่งห้าจุดสองศูนย์สองนี่มันได้มาอัตโนมัติพรุ่งนี้เปิดเครื่องขึ้นมาอาจจะเป็นจุดสองศูนย์ห้าจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรก็ว่าไป มันจะเปลี่ยน IP ไปนะครับ ถ้าเราเสียบเชื่อมต่อ Wi-Fi คนละครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยน IP ไปเรื่อยนะครับ ถ้าเป็น auto นะ แต่ข้อดีของการเปลี่ยน IP โดยการ fix เองที่ผมจะที่ผมสอนนะ ก็คือมันจะทำให้เวลาเราต่อเครื่องปริ้นครับ เราแชร์เครื่องปริ้นในวงแลนนะครับ แชร์เครื่องปริ้นแล้วนะครับ เครื่องเครื่องนั้นนะ IP มันต้องมันต้องตายตัวก็คือต้องเป็นหมายเลขนั้นๆเลยนะครับ เปิดเครื่องมากี่ครั้ง IP เครื่องนั้นก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เพื่อที่จะปริ้นครั้งไหนก็ให้ออกเครื่องนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตั้ง IP auto แล้วเราแชร์เครื่องปริ้นในวงแลนผมไม่แนะนำเพราะว่ามันมันจะทำให้มองไม่เห็นกันนะครับ บางทีเปิดเครื่องมาครั้งเครื่องนั้นนะอาจจะได้หมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อีก สองสามวันมาเปิดอาจจะเป็น สองศูนย์สอง มันก็ทำให้ปริ้นไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้ง IP จะมีประโยชน์นะครับ ส่วนใหญ่ IP จะจะแชร์ผ่านสายแลนนะนะแต่ผมไม่ได้เสียบนะครับ ก็เลยตั้งเป็น Wi-Fi ให้ดูครับ มันคล้ายๆกันเลยนะครับ วิธีการตั้งนะครับ วิธีการดูก็คล้ายๆกันนะครับ